สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับこんにちは
สวัสดีครับ 안녕 하세요
ครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึง Ryota ครับ
พงครับ
ครับ วันนี้ได้รับเอ่อชิงรางวัลและได้รับรางวัลครั้งแรกคือรางวัลอะไร
รางวัล Health Score Thailand Influencer Award สองพันยี่สิบสามครับ
โอ
อ่า
้
แล้ว Ryota ล่ะ
Ryota ครับ ผมได้รางวัล Telscore Thailand Influencer Award สองพันยี่สิบสาม นะครับ
ครับ
โอ
เป็นยังไง้บ้างวันนี้มาครั้งแรก รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้
How you feel
ก็เอ่อดีรู้สึกดีใจมากครับเออ
เนาะ ดีเนาะ ดีใจที่สุดก็คือได้เจอพนักงานเทสควานะครับเออพวกเรารักบริษัทเทสความากๆครับผม
เออใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม เป็นไงคอนเทนต์ของเรานี่คือเรียกว่าแบบถูกใจคณะกรรมการและได้รับเลือกเข้ามา
กรกฎาคม
เป็นยังไงบ้าง
อ่ะก็
กรกฎาคม
อะไรนะครับ
อ่า
อ่าใช่
อ่า
เนาะ
กรกฎาคม
เนาะแล้วกรกรกฎาคมกรกฎาคม
ยายายาสุดยอดเจอ กรกฎาคมเนาะ
กรกฎาคมใช่
กรกฎาคม
แล้วแล้วยังไงคือจะมีอะไรที่ว่าจะอัปเดตผลงานอีกไหม
อัปเดต
อัปเดตเอ่ออ่ะช่องช่อง
วัน
Oppa Hong
โอ้
ช่อง Oppa Hong นะครับ
โอ้
YouTube ช่อง Oppa Hong รู้เลยว่าช่วงนี้ทุกคนไม่ไม่มีอะไรดูที่ YouTube ใช่ไหมครับ ติดตามช่อง Oppa Hong เลยนะครับตาสนุกสนานตลกตลกตลกถ้าไม่ตลกเดี๋ยวพวกเราจะลบช่องนะครับ
ใช่ จอนนะครับ ติดตามหรือยังครับ
ติดตามหรือยังครับ
ก็คือช่อง Oppa Hong แต่ผมก็เขาชมผมตลอดผมก็เล่น
ใช่ครับเราทำด้วยกัน
กับทำด้วยกัน
ญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องเกาหลีไม่รู้เรื่องคนไทยอาจจะไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง เรื่อง
นะครับ
ครับ
Let's go
Let's go bro.
แล้วก็ผลงานผลงานที่ว่าเดี๋ยวจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ที่จะไปงานไอคอนิกที่นี่อีก
โอ้ใช่ใช่ก็ใช่กับผมไป
เออ
ว่าเชื่อไหมผมจะเป็นพิธีกรนะ
เชื่อ อ๋อจริงเหรอ
อีจะจะเป็นพิธีกรอีเวนต์ไอคอนสยาม
โอ
คนนี้ผมภาษาไทยไม่ชัดแต่เป็นพิธีกรผมอยากรู้ว่าชาวขอนโอเคหรือเปล่าครับ
้ เออเจ้าของน่าจะเออเดี๋ยวจะจ้างอีกหรอกเนาะจ้างอีกเนาะนั่นนั่นนะ
ได้อีกแล้วเออเออใช่อีกได้อีก
จ้างพี่ฮงก็ได้นะครับ
อันนี้คือจะจะจะแย่งงานกันแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้ว Ryota จะรู้สึกยังไงล่ะครับเนี่ย ถ้าเกิดจะโดน โดนอาหงแย่งงานไปอย่างเงี้ย
ก็
แบ่งๆกันไป หรือว่าจ้างสองคนก็ได้ครับ
เออก็ดีใจนะครับก็ดี
จ้างทางทางญี่ปุ่นกับเกาหลีเลยครับลูกค้าลูกลูกค้าเรารู้แล้วรู้รู้อยู่แล้ว
อุ้ย นั่นน่ะสิ
ลูกค้ารวย
รู้ว่ารวยใช
ลูกค้ารวยอยู่แล้วจ้างสองคนเลย
่ มีตังค์เนี่ย ถ้ามันผมบางกองบางน้ำผมแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่ถ้าคนอยู่ด้วยกันอาจจะแปลภาษาเกาหลีได้ด้วย
ใช่ ภาษาเกาหลีก็ได้ด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
ยูริซันได้ไหมครับยูริซัน
คุ้มนะครับ คุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้ม
ติดต่อได้นะครับ
ได้ครับ
ก็ สุดท้ายนี้ฝากผลงานช่องของตัวเองด้วยครับ
ได้ครับ
แล้วตาก่อนไหมครับ
ครับครับเอ่อจอห์น Ryota มูเชอร์นะครับ YouTube TikTok ไอ จี Facebook ทุกสิ่งทุกอย่างจอห์น Ryota มูเชอร์นะครับ ติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยากอยากเข้าช่องสามนะครับ อยากเข้า จี เอ็ม เอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็อยากเข้าเอ่อ Workpoint นะครับ ใครก็ติดตามได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ
Oppa Hong ด้วย
Oppa Hong ด้วยนะครับเออช่องช่องเราเนาะ
No, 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 no,
โอป้าฮองด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะจ๊ะ
สวัสดีสวัสดีครับ。